ค่ะก็วันนี้นะคะมีปัญหาแบบใต้วงแขนอะไรเงี้ยใต้รักแร้อย่างที่บอกว่าขนจักแร้อะไรเงี้ยก็ไม่มั่นใจถ้าแบบจะใส่ชุดที่แบบโชว์ๆก็ต้องแบบมาที่เนี่ยค่ะมาปรึกษานิติพลว่าแบบเฮ้ยทำยังไงมีอะไรบ้างที่แบบแก้ปัญหานี้อะไรเงี้ยเขาก็แนะนำแบบเอ้ยทำแบบ C-Hair Laser สิ ว่าแบบไอ้ปัญหาที่เจออยู่อะเดี๋ยวมันจะหมดไปอะไรเงี้ย ทำไงได้นะคะต้องลองดูค่ะ
เราจะยิง C-Hair Laser รักแร้นะครับ C-Hair Laser ก็จะเป็นเลเซอร์ที่มี 2 ความสามารถนะครับ 1 คือกำจัดขนนะครับทำให้รากขนเนี่ยถูกทำลายไปแล้วก็ขนจะขึ้นน้อยลงนะครับ แล้วก็ 2 คือจะทำให้เม็ดสีเมลานินเนี่ยลดปริมาณลงนะครับ จะทำให้รักแร้ดูขาวเรียบเนียนด้วย
มัน ก็ไม่ได้เจ็บอะไรนะคะ
เจ็บไหมครับ
นิด แบบนิดมากบางจุดก็แบบไม่ได้รู้สึก ค่ะก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับการทำ C-Hair Laser ขอบอกว่าไม่มีความรู้สึกเจ็บเลยถ้าใครแบบกลัวเจ็บนี่คือแบบ ลืมไปได้เลยค่ะแล้วที่สำคัญคือแบบทำแป๊บเดียวแล้วก็แบบสนุกมากเพราะว่าคุณหมอเนี่ยให้ความรู้ที่ถูกต้องในการดูแลหรือในการรักษาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็สำหรับใครที่สนใจ C-Hair Laser นะคะที่นิติพลทุกสาขาเนี่ยก็เขามีโปรโมชั่นราคาดีมากค่ะถ้ายังไงแบบใครสนใจก็ต้องรีบมาทำนะคะเพราะเห็นแว่วๆว่าโปรโมชั่นนี้น่าจะถึงสิ้นเดือนตุลาอะไรเงี้ยค่ะถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาถามได้หรือว่าเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เลยนะคะขอบอกว่ามันดีค่ะ